ห่างหายกันไปหลายปีครับผม มาเบิ่งครับ มื้อนี้เชฟโบก้าครับ เชฟโบก้าเลาสิมาเฮ็ดอั่นแนวแนวแนวอยู่แนวกินให้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ คะน้าไฟแดง
ใส่หมูยอ
ใส่ใส่หมูยอครับ เบิ่งครับ
มันจะเป็นไฟแดง
สิเลาว่าบอกว่าสิเป็นไฟแดงให้ให้บ่ซั้นครับ เลาบอกว่าสิเป็นไฟไฟแดงให้บ่ครับ เบิ่งดูครับ ว้าว โอ้ ของแท้วะ ของแท้วะ ของแท้แท้วะ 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 คะน้าไฟแดงอ่ะ ว้าว
คนคิวใหม่เลย
คนชิวใหม่วะพี่เดียเส้นหนูดีใหญ่แล้วเด้เนี่ยจากเป็นเด็กน้อยอ่ะเส้นหนูดีอ่ะ โอ้ เส้นโมกาว่าคนชิวใหม่แล้ววะท่านว่า เบิ่งหนูเป็นตาเสียบตัววะ โอ้ คะน้าไฟแดงอ่ะโอ้ขนลุกวาบเลยว่าราคาหยบใหม่วะ <laughs> ราคาหยบใหม่วะ
มันมันตายไปแล้ววะ
คนชิวไปหมดแล้วด้วยเนี่ย จังนี่เหลีย เชฟเชฟกระทะใหม่เลยเชฟกระทะใหม่
เดี๋ยวจะมา
เชฟเชฟแซมกระทะไหม้ครับ โอ้เชฟแซมกระทะใหม่เนาะจังนี่เหลีย ส่งตรงจากเกาหลีเลยเชฟแซมอ่ะ
หอมอยู่ล่ะ
นะ หอมกับจิ้นคนใหม่อัน กระทะนี่เป็นยังไงเนาะ คนใหม่นะ ชิวใหม่เลยนะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟครับ
เสร็จผมใหม่ก่อน
ใหม่แล้วครับ
อย่าเพิ่งเอาฉัน
ดูหน้าหน้าสดหน้าสดเขาไม่กล้าสู้กล้องครับหน้าหน้าสดเขาไม่กล้าสู้กล้องครับนี่โอ้
โอ้ ยเดี๋ยว
นี่หน้าสดเขาไม่กล้าสู้กล้องครับ
ฉันหน้าสดนะ
เชฟหนูดีครับ จะรีบไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ โอ้สิฟ้าไปโรงเรียนแล้วมันเนี่ย หน้าสดเขาไม่กล้าสู้กล้องครับ
เดเบล
เซียนบิวตี้ครับจำได้หรือเปล่าครับหายไปเป็นปีครับ
โอ้ย
มาแล้วครับ โอ้หอมเถอะวะ โอ้หอมไม่ลีหอมไม่ลี
เป็นหมดไปถัง
นะ แบงค์ไปให้จิกกินน้ำบ่ฮะ
แบบนี้แหละเราไปส่ง
เอาไปส่งไอ้จิกดูให้ บอกว่าห่อใส่ให้จิกไปฝากไอ้จิกน้ำ
หลายบอก
โอ้เซียนหนูดีตอนนี้ก็เป็นชิมูกืดอยู่นะครับเนี่ย ใช่ไหม อันนี้ว้ายเห็นหน้าสดไม่ได้เลยครับเนี่ย เซียนหนูดีไปใส่ถุงเท้ารอไปเลย จะไปฝากว่าจิกด้วยนะ เชฟโบก้ากระทะแตกครับ เซียนโบก้ากระทะเหล็กนะ โอ้ทีเด็ดทีเด็ดครับ โอ้หอมอีหลีวะอันนี้กระทะเหล็กพุ่นเนี่ยเผายังดีพุ่นเนี่ย
เอาจนใหม่แล้วมือนะ
เผาจนไหม้แล้วเนี่ย
พ่อแม่จะต้มมาม่าให้หนูกิน
ต้มมาม่ากินอีกเด้อว้าวหลายอย่างเถอะ โอ้สวัสดีพี่น้องทั้งสองคนครับ ผู้ใดเบิ่งแน่นอนเนี่ยสามคนแล้วปะเนี่ยไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยเป็นปีเราบ่ได้เข้ามาเนี่ย ฝากทักทายกันแน่เด้อครับคอมเมนต์แน่เด้อผู้ใดก็ได้ โอ้สามคนดูซั่นว่าเป็นไผแน่เนาะบัดเนี่ยบ่ได้ไลฟ์สดเป็นปีแล้วบ่ได้อั่น เฮ็ดคลิปเป็นปีแล้วเนี่ยหายมาเนี่ย ห่างหายมาเนี่ยฝากกดไลค์แหน่เด้อพู้นน่ะเบิ่งกินนำกันบัดนี้ พู้นน่ะครับ คะน้าไฟแดงหมูยอ เชฟโบกา โตโต ไลฟ์แต่เช้าก็มีคนเบิ่งอยู่แล้วเนี่ยสองคนพู้นน่ะ สองคนสามคน อืมไลฟ์ใน YouTube อะ โถ่ อะไรครับแซ่บนำกัน โหเนี่ยแซ่บบ่วางซ้อน เดี๋ยวสิพาเซียนโบกาเราไปลงทุ่งนาอยู่เบิ่งจั่งแม่นเลาฮักเมียบ่ฮักเมียพู้นน่ะเมียไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้คุณหมอจิ๊กซอว์พู้นน่ะเบิ่งเลาเฮ็ดไปฝากคุณหมอจิ๊กซอว์โอ้สี่คนดู โอ้สวัสดีครับผมทั้งสี่คนดู ทางช่องทางการติดตามทั้งช่องยูยู YouTube
เหรอ ดูทำไม
พู้นล่ะ กระทะเหล็กอะ พู้นน่ะ เซียนดีนี่ก็บ่ไปโรงเรียนเลยเนี่ยฮะจักโมงแล้วเนี่ยแม่ใหญ่
แปดโมง
ฮะแปดโมงแล้วติ เจ้าบ่ไปโรงเรียนเลยเนี่ยโอ้ยสี่คนดูครับ ตาลายจักหน่อยแหน่เด้อครับ พู้นล่ะฮักเมียหลายเลาว่า โอ้เบิ่งห่อไปฝากเมียดูให้หมูยอสองตอน
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าซั่นว่า เหลียวเบิ่งอั่น เจ๊จิ๊กซอว์แล้วจั่งใดอั่นอ้วนไข่อึ่งลึงอยู่ห่าใดสิกินอิ่มนี่แหมกระทะหม้อน้อยน้อยนะ ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อ บ่ได้มาโดนครับฝากกดติดตามไว้เด้อครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ